สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้าจอยพี่น้องน้าจอยบอกงวดที่แล้วที่ผีมาบอกเลขหกสามตรงๆงวดนี้มาให้อีกแล้วพี่น้องตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเอาไปรับส้มรับฟังเลยค่ะผลใดตัวใดไปเลยค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่ น้าจอยเพิ่นฝัน มันลงคลิปเดียวกันกับน้องแท่นน้องแท่นบอกเลขแปดห้าสามนะคะ อันนี้คลิปแรกน้าจอยฝันว่าผีมาบอกหกสามนะคะนะคะ อันนี้คลิปแรกนะคะ นะคะ แท่นคลิปแรก แล้วก็คลิปโค้งสุดคลิปที่สองนะคะน้าจอยจะมีสองคลิปแต่ว่าคลิปที่สามเป็นของน้องแท่นนะคะเพิ่นก็ให้ ยืนยันว่าเพิ่นฝันดีฝันว่าได้ทั้งงัวได้ทั้งเขานะคะ หกสามตัวที่เพิ่นลงเลขผีบอกนะคะนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากมาให้น้าจอยบางท่านบางคนซื้อไว้ตั้งโตละห้าร้อยคูณห้าร้อยเสียดายพี่น้องเอ้ย ฮอดมือมาเจ้ามือเอามาคืนเสียใจนำ เอฟ ซี เด้อค่ะเพิ่นก็ว่าโอ้คันได้คันได้ซื้อได้สิแบ่งมาให้น้าจอยอยู่บางคนก็ ยกเลิกสองร้อยซื้อไว้ก็ยกเลิกบ่ได้นะคะ บางคนบางเจ้าก็ว่าจ่ายครึ่งก็เลยบ่รับนะคะเลยบ่ซื้อนะคะ ก็มี เอฟ ซี ฝากมาให้ค่ากับข้าวน้าจอยนะคะนนทิยาขอโทษหลายๆบ่อ่านรายชื่อนะคะ ก็อยู่หลายท่านหลายคน เกือบ อ่าสิบ สิบกว่าท่านนะคะ เป็นเงินทั้งหมดทั้งมวลนี่ สี่พันห้าร้อย นนทิยาจะมอบรายชื่อตรงนี้ให้น้าจอยไปอ่านเบิ่งเช็คเบิ่งว่ายอดเงินตรงกันบ่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ เอฟ ซี ฝากมาผ่านบัญชีนนทิยาจำนวนเงิน สี่พันห้าร้อย นะคะ นะคะ ให้น้าจอยถึงมือแล้วเด้อค่ะ
อะไร
นะคะ
ชิ้นอีหยัง
น้องแท่น
เอากระดาษ
<laughs> น้องแท่นได้ยินว่าน้าจอยฝันให้ให้แม่จอยเว้าเว้าเว้าให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเด้อน้องแท่นเด้อ นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี แน่ที่เพิ่นฝากมาให้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟ
ขอบคุณค่ะ งวดหน้าปังๆคือกันเอางวดนี้งวดนี้
งวดนี้บ่งวดหน้างวดนี้ อืม
นะคะ
เอาอันนี้ก็
ขอบคุณเอฟ ซี นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮาทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะ ถึงซาถึงเร็วถึงคือเก่าถ้าผู้ใดอยากซอยน้าจอยอีกก็โทรมา ติดต่อนนทิยาได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์นนทิยาสีรอด ถึงมือแน่นอนนะคะ ถึงเฮาบานได้ซื้อกะฮอดมือคือเก่าบ่มีการกักไว้นะคะ ให้หมดทุกบาททุกสตางค์นะคะนะคะได้ยินข่าวว่าน้าจอยฝันแล้วก็เลยอยากสัมภาษณ์ถ้าฝันซ่าปล่อยซ่าก็จะว่าลอกเลียนการบ้านผู้อื่น ฝันเราก็เลยโทรให้น้าจอยมาเลยนะคะ
เมื่อคืนฝันบ่ได้นอนเบิดคืน
เอาคือวางกัน
เขาส่วนไปเอาบุญอยู่สี่แยกไฟแดงยังวะ
มองอันที่ว่าเพิ่นตายเนี่ย
อืม
เอาผู้ใดส่วน
อ้ายแล้วส่วนไป อ้ายที่ตายน่ะส่วนไป
โอ้ยายแลนะบ่
พ่อใหญ่แหล่นะบ่
อืมไอ้แหล่น่ะส่วนไป
มีเอฟ ซีท่านหนึ่งที่ได้ที่ฝากเงินมาในนี่น่ะเพิ่นบอกว่าฝากเงินให้น้าจอยไปทำบุญ
ค่ะ
หาคนที่ตายที่ชื่อแหล่หน่อยนั่นน่ะ
ค่ะททำแล้วมื้อเช้านี่
โอ้ใส่บาตรแล้วบ่
ค่ะ
จะบอกเพิ่นว่าจั่งใด
อันบอกว่าอ้ายอัน อ้ายอัน อันให้มันมาเด้อมาบอกเลขอันสองตัวคือเก่าเด้ออ้ายเลยว่า
อย่าฟ้าวไปเกิดมันบ่ บอกเพิ่นอยู่มันบ่
ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดจะบอกเพิ่นเพิ่นรับปากบ่
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็พยักหน้า
บ่
บัดนี้ บัดนี้เราเลยพาไปเอาบุญอยู่สี่แยกไฟแดง
อันอันน้องคาดเอาน้องนี้จักบาทเนี่ยเร็วๆแล้วเอาน้องเอาน้องต้องการฟังคำเว้า
ไปไป
ผมไปดูดูดูจิ้งจกลูกๆผมไปดูปลาปลาไปลูกไป ไปดูปลาปลาเด้อ
บัดนี้ เล่าอัน
ดูปลาเขาขังปลาไว้เด้อลูกเด้อ
อัน เล่าอันเล่ามาส่วนไปเอาบุญอยู่สี่แยกไฟแดงคนหลายหลาย ได้ยินเขาเจ้าว่า แล มึงคือได้เสียผ้าไหม เขาเจ้าว่าจังซี่
จ้า
อันโอ้ย นี่เด้เขาซื้อให้ข่อยนี่วะนะ
ผู้ใดซื้อให้เรา
ซื้อใช้เจ้าบ่
อันสี่ใส่
อื
เขาซื้อให้ข่อย
ม
อัน ข่อยเลยส่วนเพิ่นมาเอาบุญนำกันว่าซั่น
จ้า
อยู่สี่แยกไฟแดงบ่หมดมันมันเป็นหมู่บ้านคนเลยดิมันบ่มันบ่แม่นสี่แยกไฟแดงเลยดิ มันเป็นหมู่บ้านคนเลยอยู่หั่นน่ะ บัดนี้อันเลยได้ยินเลยได้ยินเขาเจ้าว่า โอ้ยเลขงวดงวดนี้เลขงวดนี้คือมาอันเป็นเป็นตาขี้ลายแท้เขาเจ้าเลยว่าจังซี่ล่ะ
ผู้ใดพา
หมู่อันหมู่นำกันละพาไปเอาบุญนำกันนั่นล่ะ
เป็นคนหรือเป็นผีพากัน
เป็นผีเบิดซุคนเลย
เขาเจ้าโซกัน
แม่น บัดนี้เลยว่าโอ้ยตายตายตายอันอ้ายอ้ายเขาเจ้าอันข่อยบ่ได้ยินเขาเจ้าเว้ากันข่อยได้ยินแต่ว่าเขาเจ้าว่าเลขขี้ลายขี้ลายอ้ายไปถามเพิ่นเบิ่งกันนะว่าเลขตัวใด เลยเลยว่าสองหนึ่งเล่าว่าจังซี่เลย
โอ้ยขนลุก อันเพิ่นโซกันเพิ่นว่าสองหนึ่งเลขจะออกหรือเลขออกแล้วผีโซกัน
เลขสิออกเฮาสิไปซื้อเลขสองหนึ่ง
ผีโซกันจะไปซื้อเลข
แม่นสิไปซื้อเลขสองหนึ่ง
โซกันแล้วเจ้าได้ยินบ่คักเจ้าเลยถามคนเอ่อผีที่ตายชื่อว่าชื่อแหล่เพิ่นเลยบอกเจ้า
เออ แม่น แม่น
เพิ่นก็ว่าสองหนึ่งบ่
แม่น
เพิ่นบอกว่าบนหรือล่าง
บ่ได้บอกเด้ว่าบนหรือล่าง
อืม
อันอ้ายบอกมีแต่บอกอ้ายว่าให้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 ไปฟังให้ไปฟังเพิ่นเว้าว่า อัน
ผีบอก
เลขอันเขาเจ้าเว้าเลขตัวใดอ้ายไปฟังเขาเจ้า ได้ยินแต่ว่าเลขเลขขี้ลายส่ำนี้ล่ะแล้วก็บ่ได้ยินหยังอีกเลยก็เลยบอกอ้ายไปถามว่าเอ้ยเขาเอาบ่ได้ยินติเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเอาแตำบักแฮงว่าเลขออกเลขเขาเจ้าสิไปซื้อเลขสองสองหนึ่งเอาข้อยคือบ่ได้ยินอ้ายเจ้าคือได้ยินเลยว่าจั่งซี้แหละ
คนละภพเนาะเขาเจ้าเป็นผีนำกันเขาเจ้าเลยได้ยินอืมผีที่อยู่ไฟแดงที่ว่าเว้าก็เว้าไฟแดงหม้องนี้คนตายหลายเนาะ
แม่น โอ้คนตายหลายคัก
เพิ่นโซกันจะไปซื้อเลขสองหนึ่ง อ่าผีผู้ซื้อว่าแหล่นะเพิ่นก็บอกเจ้าสองหนึ่งคือกัน
แม่น
เพิ่นบอกบ่ว่าบนหรือล่าง
บ่ได้บอกเลยค่ะงวดว่างหั้นเลาก็บ่ได้บอกว่าบนว่าล่าง
เพิ่นบอกแต่ว่าให้ไปซื้อเลขหกสาม
แม่น
ถ้าออกงวดนี้จะเป็นงวดที่สองแมันบ่
แม่นค่ะ
มองผีอยู่สี่แยกไฟแดงเนี่ย
อันไปหาแบบแบบแบบว่าเหมือนยามมื้อเช้าเนาะเฮ็ดเฮ็ดกระทงอันน้อยๆแหม
อืม
เออๆๆ
ใส่ใส่ใส่อันกล้วยแหมใส่กาบกล้วยแหมไปตั้ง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 ไว้ผล
เพิ่นย้านกับเอาลูกเจ้าย้านกับแจ้บ่
เออ
เอา
เฮ้ย
แม่เว้าคลิปว่าจบอยู่
ลูก
บัดนี้
ลูกย้านกับแจ้พี่น้องอาจารย์แท่น
ก็เลยเอาเอาเอาของหวานเอาของคาวน่ะไปตั้ง
ตั้งอยู่สี่แยกว่ะจ้ะ
อัน ไปตั้งอยู่สี่แยกเป็นถ้วยเป็นถ้วยบัดนี้ก็เลยเอิ้นเอิ้นเลามากินจุดธูปเอิ้นเลามากินก็เลยว่า
อ๋อ
อืม
เอิ้นหมู่มากินนำเด้ออ้ายเลยว่าจั่งซี้
อืมเจ้าไปกับผู้ใดมื้อเช้าน่ะ
โอ้ไปผู้เดียวเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยแต่งของเรียบร้อยแม่นบ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเข้าฝันเจ้าแล้วตอนเช้าเจ้าจังไปเลี้ยงเพิ่นแม่นบ่อืม
แม่น ก็เลยว่าหมู่หลายก็เลยได้เตรียมของไปหลาย
อื
อืม
ม
คันสิให้เลากินผู้เดียวก็ซุมนั้นก็ซุมหมู่ก็สิบ่ได้กินนำ
นะเออยันบ่อิ่มเนาะ
อืม
ก็เลยอุก็เลยอุตส่าห์ว่าโอ้เขาเจ้าเอิ้นไปเอาบุญนำก็ก็
เพิ่นบอกเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนล่างนะแต่ว่ายามซื้อเราต้องไปกลับบนล่างเนาะ
ค่ะ
ถ้าคนอยากเล่นสามตัวกับสูตรเนาะคนตาย
ไปแต่งวดว่างหันเราก็บ่ได้เติมศูนย์เด้มันก็ออกห้าหกสามเนาะ
ห้าหกสาม
เห็นแต่ว่าไปกลับบนล่างเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่บอกว่าให้ไปซื้อเลขบนล่างให้ไปซื้อเลขบนหรือล่างเพิ่นบ่บอกเนาะ
สองหนึ่ง พี่น้องเพิ่น
เพิ่นมีแต่บอกว่าเลข
เอฟ ซี เพิ่นสลาดอยู่แล้วเพิ่นซื้อเพิ่นเก่งอืม
เพิ่นสิพากันไปซื้อเลขสองหนึ่ง
แม่น
ซัมพ่อจะว่าเลขบ่งามเลขบ่งามมันสิออกเบิ่ง
อืมเลขบ่งามแม่นบ่
อันเลขสองสามจะว่ามันงามบ่ข่อยถามเจ้าเนี่ย
บ่
เลขสองสามออกยามใดข่อยสร้างสร้างข่อยเป็นหยังคือสร้างบ้านแม่ข่อยบ้านเลขที่สองสามออกยามใดไทเฮียนบ่ฝันจักคน
แม่
แต่ว่ามันก็ออกข่อยก็สร้างสร้างมันออกปีละสามเที่ยพุ่นนะสามสองสองสามมันก็ออกได้
แม่
ปีที่แล้วก็ออกนะ
น้าจอย
สองสามสามสอง
เลขห้าสี่ออกจากสร้างมันบ่
สร้าง
มันก็บ่งามมันคือออกได้
มันคือออกเนาะจะว่าบ่
อันเลขสองหนึ่งปีที่แล้วออกตั้งหลายเที่ย
แม่น
แม่นบ่สองหนึ่งน่ะทั้งบนทั้งล่างไปเสียงอาจารย์แท่นแห้งกว่าเสียงแม่เพิ่นสรุปพี่น้องงวดนี้นะจอยฝันต้องงวดผีอยู่สี่แยกไฟแดงมาบอกเลขสองหนึ่งเพิ่นจะพากันไปซื้อไปซื้ออยู่เมืองผีแม่นบ่เพิ่นเว้ากัน
แม่น แม่นค่ะ
สองหนึ่งเพิ่นบ่บอกว่าบนหรือล่างเนาะ
ค่ะ
คนที่ที่มาบอกน้าจอยงวดที่ผ่านมาหกสาม
มันใหญ่แล
แม่น
งวดนี้เพิ่นก็บอกสองหนึ่ง
อืมเพิ่นซื้อแล
ว้ายเพิ่นเพิ่นเป็นผู้บ่าวเด้อย่าไปเอิ้นเพิ่น
เต้ผู้เบาแลเต้
บ่
พ่อใหญ่เด้
โอ้ยพอ
เพิ่นโสดบ่
ผู้เบาแลตัวเออ
มันโสด
บ่น้าจอย
ผู้เบาแล
แม่น
เอ้าคือฮ้องด้วย
เมื่อคืนก็ฝันว่าซุมอยู่หั้นล่ะ
สอง
มัก
อืม
หนึ่ง
คือกันมักแล้วก็
โอ้ย
มักแล้วก็นำมาฮอดเรือนเลยแหมอันข่อยมักเจ้าแฮงแฮงว่าซั่นอ้ายเพิ่นมาส่งนั่นล่ะมี
บ่
อืม
ผู้บ่าวมาอีกข่อยมักเจ้าแฮงแฮง อันโอ้ยข่อยมักเจ้าคักว่าซั่น
วางตกเลยลูก
ก็เลยว่าโอ้ยอ้ายบ่แม่นเลขสิบ่แม่นเลขออกละติมักข่อย
อืมเลขเขาแล้วเนาะพูดถึงได้เลขมากก็เลขเขาแล้ว
เลขเขา
บ่แม่นอันตอนแปลเลขเพิ่นว่าสองหนึ่งแล้วพ่อกลับมาเฮียนเพิ่นนำมามักติ
ตัว
อันอ้ายอ้ายอ้ายอยู่นำบุญนำกันนี่ล่ะ
อืมผีอยู่หัน
ผีอยู่หั่นน่ะนำมามักเลยแหม
อืม
เป็นเป็นฝันซ้อนเป็นฝันซ้อนฝันนี่เนาะ
เลขเขาแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยว่ากลับคืนมาแล้วบัดนี้อ้ายนั่นก็ มากลับ
เพิ่นเพิ่นมาส่งคือเก่าบ่
อ้ายก็มาส่งฮอดหน้าเรือน
งวดว่างหันเพิ่นก็มาส่งบ่แม่นติ
งวดผ่านเพิ่นก็มาส่งฮอดหน้าเรือนบัดนี้มาส่งฮอดหน้าเรือนแล้วบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดมาอีกผู้หนึ่งเป็นผู้ชายหล่อหล่อข่อยมักเจ้าหลายหลายข่อยเห็น
คนตายอยู่หันมีแต่ผู้ชายเด้อยู่หม้องสี่แยกไฟแดง
อืมข่อยมักเจ้าหลายหลายข่อยมักมักเจ้าพะนะเอ้าข่อยบ่มักเจ้าดอกข่อยมีผัวแล้ว
อืม
ลูกสองพร้อมแต่
พี่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าสองหนึ่งเพิ่นบ่บอกว่าบนหรือล่าง
แม่น
เราเราผู้อันผีผู้ซื้อว่าแหล่นี่บอกให้เจ้าซื้อคือเก่าบ่
บ่เลาบอกว่าซื้อซื้อเอาซื้อเอาเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น
อืม แล้วเราบอกบ่ว่าเราสิไปเกิดยามใดนะจอย
ไปลองซื้อลอตเตอรี่
เลาว่าเลาสิไปเกิดเลาว่าอั่น อันเขาบ่ทันได้มารับเลาอยู่
โอ้อยู่ก่อนฉันอยู่อยู่งวดสองงวดอย่าฟ้าวไป
ผู้สิมา
บอกไปเอาจักหางหมดอะดอง
เลาว่าอ้ายอันเลาว่าเลาสิไปเกิดเขามาบอกว่าสิพาเลาไปเกิดแล้วบัดนี้เขาเจ้าเลยบ่ทันได้มา
อ๋อเลยรอก่อน
เออ
อ้าวขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้าจอยนะคะเพิ่นฝันต่องวดสองหนึ่งหางเดียวนะคะ
อ๋อของของแม่นี่แหละ
ว่ากินพิซซ่าเป็นอะไรยัง
บ่แม่น